สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับ ก็นะครับนะหมดเวลาพักผ่อนแล้วเพื่อนๆนะครับก็กลับมาบ้านที่กรุงเทพแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ก็เมื่อวานก็ออกมาจาก จังหวัดตากนะเพื่อนๆนะครับประมาณเก้าโมงนะครับก็รถ ก็มีบ้างนะครับแต่มันก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงบ้านที่ กรุงเทพนะครับประมาณบ่ายสามก็กว่านะครับบ่าย บ่ายสามเกือบบ่ายสามเกือบบ่ายสี่นะเพื่อนๆนะครับ ก็ เพื่อนพี่นะครับที่ที่เคยแบบซื้อขายกับผมนะครับก็จะรู้ว่าผมอยู่สมุทรปราการนะครับแต่มัน มันอยู่สมุทรปราการยังไงมันอยู่เขตติดต่อกรุงเทพนะครับเนาะก็คือต้นคือต้นซอยอะนะครับเป็นกรุงเทพนะครับแต่กลางซอยเป็นสมุทรปราการนะครับ แต่เวลาวิ่งเข้ามากรุงเทพก็ต้องวิ่งผ่านกรุงเทพมานะเพื่อนๆครับขึ้นด่วนแจ้งวัฒนาแล้วก็มาลงตรง กิโลเก้านะเพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็มาตรงพระประแดงนะครับ ก็เลยว่าอ่ะมากรุงเทพมากรุงเทพนะครับเนาะนะครับ ก็อยู่เขตติดต่อเลยนะครับเนาะต้นซอยเป็นกรุงเทพนะครับเนาะ กลางๆซอยก็เป็นสมุทรปราการนะครับ ก็ พักผ่อนเสร็จนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับที่ องค์นี้ผมได้มาสักพักแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่เคยลง YouTube นะครับผมนะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดลาดปลาเค้านะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม เนื้อว่านสบู่เลือดนะคุณพี่นะครับนะครับดู ปีสองหนึ่งนะครับเนาะก่อนอื่นก็ดูไขความเก่าก่อนนะครับนะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพระดีน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ดีน่าใช้ยังไงนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับ นะ ก็ชมพระสองพระกับผมนะครับก็ต้องมีแบบ มีหลักฐานนะนะครับเนาะจะได้แบบ คิดตามได้นะเพื่อนๆนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่คนดังอะไรนะนะครับผมก็ เล่นหาตามหลักฐานข้อมูลนะครับผมนะที่เขาเล่นหากันนั่นแหละเพื่อนๆนะครับเนาะไม่ใช่แบบนั่งคิดเองนะนะครับ ก็พระรุ่นนี้นะครับผมเคยลงอันนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เคยลงหนังสือพิมพ์นะครับนคมชัดลึกนะครับผมเมื่อ นี่นะครับเมื่อวันที่ยี่เอ้ยสองนะครับตุลาคมสองห้าห้าห้านะครับเป็นเป็นคอลัมน์เป็นคอลัมน์พระเครื่องนะครับผมนี่นะครับ วัดลาดปลาเค้าพบพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับนะก็ก่อนอื่นนะครับเนาะพระชุดนี้มีจะมีสี่เนื้อนะคุณพี่นะครับจะมีสี่เนื้อนะครับเนาะ เมื่อว่าเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับคือองค์นี้นะครับที่ผมจะมาให้เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยนะครับนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนาะเนื้อผงใบลานนะครับผมแล้วก็เนื้อผงพุทธคุณกับเนื้อผงธูปนะครับผมน่าจะมีสี่เนื้อนะครับเนาะ ก็คือความหายากนะครับเนาะเนื้อว่านสบู่เลือดจะหายากที่สุดนะครับรองมาก็ผงใบลานนะครับเนาะแล้วก็ผงพุทธคุณกับผงธูปเนี่ยจะเท่าๆกันนะครับผมก็คือ ความหายากนี่ก็คือ หายากด้วยแล้วก็ราคาเล่นหาด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับนะที่เขาเล่นเล่นหากันนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็ ความน่าใช้ของพระรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติวัดนะครับทั่วๆไปนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับ ล่วงมานะครับคันล่วงมาปีสองห้าสองหนึ่งนะครับทางวัดได้ทำการปฏิสังขรณ์วัดนะครับซึ่งมีสภาพนะครับทรุดโทรมนะเพื่อนๆนะครับเสื่อมลงตามกาลเวลานะครับ จึงได้มีการสร้างวัตถุมงคลขึ้นนะครับผม หลวงพ่อหลอมนะครับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับผมท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะ คือ ท่านได้นิมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับมาปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยนะครับเนาะในครั้งนั้นนะครับและหลวงปู่โต๊ะนะครับได้ทราบถึงเจตนาของหลวงพ่อหลอมนะครับรวมรวมถึงมองเห็นคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนานะครับในภายภาคหน้านะครับ ท่านจึงได้นำพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลังยันพุทโธนะครับเนี่ยนะครับก็คือรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะครับวัดลาดปลาเค้าถึงสี่ลังนะครับเพื่อร่วมทำบุญในปฏิ เพื่อร่วมทำบุญในการปฏิสังขรณ์วัดในครั้งนั้นนะเพื่อนๆนะครับสี่ลังนะครับผมนะนะครับ ก็คือในคราวนั้นนะครับทางวัดได้จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับและนำพระปิดตามหายันนะครับ มหาเสน่ห์หลังยันนะครับพุทโธนะครับเข้าพิธีด้วยนะครับผมโดยมีหลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกนะครับ ร่วมกับพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมอีกแปดรูปนะครับในยุคนั้นนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะครับความน่าใช้พระดีน่าใช้ของรุ่นนี้นะครับ ก็คือหลวงปู่โต๊ะท่านเสกมาเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ท่านสร้างเองมวลสารดีแล้วก็มาปลุกเสกซ้ำนะครับอีกแปดรูปนะครับก็คือนะครับหนึ่งนะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับสองหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับ สามหลวงพ่อแช่มนะครับวัดดอนยายหอมนะครับสี่หลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเชิญนะครับ ห้าหลวงปู่คำมีนะครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับหกหลวงปู่เหรียญนะครับวัดบางละหงนะครับเจ็ดหลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่นะครับ แปดหลวงพ่อเสงวัดบางนานนะครับผมนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านก็เหมือนท่านจำหน่ายจ่ายแจกเสร็จแล้วท่านก็นะครับ เก็บไว้นะครับพี่นะเหมือน ในเพดานนะครับเนาะในเพดาน เพดานโบสถ์นะครับผมนะประมาณนี้นะครับก็เปิดกุเมื่อปีสองห้าห้าห้านะครับผมสองห้าห้าห้านะครับ ก็นี่นะครับสองห้าห้าที่หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเขาลงนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำ ไปเป็นพยานเยอะนะพี่นะครับเนาะนะครับ ก็ลงหนังสือคมชัดลึกนะครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเมื่อปีสองห้าห้าห้านะครับเมื่อประมาณสิบเอ็ดปีก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วเนื้อหานะครับเรามาดูเนื้อหากันนะครับเนาะ เนื้อหาผมว่าถ้าเป็นสองหนึ่งก็ถึงยุคสบายนะครับไม่มีดูไขนะครับนะ นะครับ ไขนี่ เนื้อว่านสบู่เลือดแล้วกันนะครับผมนะ ไม่ต้องคิดเยอะพวกนี้นะครับเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์อื่นนะครับคือไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับพิมพ์อื่นนะครับที่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อหาอย่างนี้ก็นะครับถึงยุคสบายอะนะพี่นะครับว่าหลวงปู่โต๊ะไปเทียบกับของวัดท่านนะครับเห็นไหมครับดูไขนะไม่มีนะเห็นไหมครับ ไขความเก่าอย่างนี้นะครับเนาะพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพวกผงใบลานพวกอะไรเขามีหมดละพี่นะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ไขขาวๆนะครับเนาะมันจะออกขาวๆเหลืองๆอ่ะเพื่อนพี่นะครับมันไม่ใช่ไขแบบ ขาวแบบแป้งโปะนะครับผมนะนะครับไขพวกนี้ผ่านกาลเวลานะครับผม เห็นไหมครับ ดูมือท่านนะครับเนาะดูมือท่านนะครับนี่ดูพุงดูความสมส่วนนะครับแล้วก็ดูนะครับ นะครับการสร้างพระของหลวงปู่โต๊ะนะครับจะขูดไปด้านหลังนะเพื่อนพี่นะครับพระท่านประมาณนี้นะครับจะมีเหมือนเส้นเสี้ยนนะครับคล้ายๆขอบตัดนะเพื่อนพี่นะครับ แล้วก็นะครับจะปิ้นนะจะปิ้นด้านหลังนะครับเพราะหลวงปู่โต๊ะท่านนิยมนะครับ นิยมสร้างพระประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับรอยปิ้นรอยอะไรนะนะครับ แล้วก็ความคมชัดของยันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ พระดีน่าใช้นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนะก็มีลงหนังสือเก่านะครับปีห้าห้านะครับแล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ด้วยนะนะครับ หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับเหมือนเขาไปทำคอลัมน์ตอนเปิดกุนะครับผม นี่นะครับเขาก็เลยลงหนังสือพิมพ์นะครับ ก็ดูนะครับเนาะ ผ้านะครับเนาะ จะแตกกุจะอะไรนะครับเนาะมันก็จบที่เนื้อหาเนาะคุณพี่นะครับนะนะครับ ก็ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับผม นี่นะครับเนาะ ไขเขยนะครับ นี่นะครับ นี่นะนะครับ เนื้อหาเขาถึงนะครับเนาะประวัติเขามาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับ ประวัติเขามาอย่างนี้นะนะครับประวัติเขามา ว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับเพราะปีสองหนึ่งนะครับคน พูดง่ายๆก็คนเกิดทันน่ะคนแบบเกิดทันในยุคนั้นเขายังอยู่นะเพื่อนๆนะครับปีสองหนึ่งอะนะเพื่อนๆนะครับ มันก็คือมันเล่นไม่ยากอะนะนะครับ จะมาแบบว่า ของค่าแท้ของเอ็งเกมันก็กระไรอยู่นะเพื่อนๆนะครับเพราะ คนเกิดทันเขาอยู่นะครับผมแล้วโลกโซเชียลนะครับผม ที่บางทีผมนำเป็นข้อมูลมานะครับก็จากเมนนี่แหละนะครับคนเล่นพระคนอะไรแบบ เขาแนะนำเรานะครับเนาะแล้วเราก็ไม่ได้จะเชื่อนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องเอามา คิดวิเคราะห์ดูเหตุดูผลที่เราคุยกับเขานะครับเพื่อนๆนะครับแล้วมันน่าสนใจอะนะ มันน่าสนใจเราก็เอามาคุยเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะเหมือนพระศิวลีหลวงพ่อกวยมีย่ามานะครับเขาก็แนะนำผมมานะครับผมนะ ก็มาพูดคุยกันนะเพื่อนๆนะครับโลกโซเชียลอะนะนะครับ มันมีทั้งดีทั้งเสียนะครับผมนะข้อดีมันก็คือนะครับ มันแชร์ข้อมูลกันได้ไงครับเพื่อนๆนะครับคนไม่ดังเขามี YouTube เขาไม่ต้องมีช่องหรอกเขามี YouTube เขาไปรับจากมือนะครับพระคือพระบางรุ่นน่ะที่มันดู ก้ำกึ่งคลุมเครือนะครับบางทีเขาก็เม้นนะเพื่อนๆนะครับแล้วมันไม่แปลกเพื่อนๆนะครับเหมือนพระ หลวงพ่อแดงพิมพ์ไม่มีหูอย่างเงี้ยนะครับเนาะสมเด็จหลังตาแผ่นดินน่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเม้นต่างเพื่อนๆผมรับมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาไม่ดังหรอกเพื่อนๆนะครับแต่ เขาเกิดทันไงครับนะครับมันถึงมีกระแสย้อนแย้งนะเพื่อนๆนะครับมันถึงมีกระแสย้อนแย้งกับคนกลุ่มคนเล่นพระที่ พยายามจะทำให้พระพวกนี้นะครับ มัน ไม่สากลนะนะเพื่อนๆนะครับแต่เราก็น่าจะฟังจากกลุ่มคนที่อีกกลุ่มคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนท้องถิ่นที่เขาได้รับมาที่เขา ประวัติมาจากปู่ย่าตายายที่เป็นแบบตำรวจเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็อยากให้ฟังบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับผมว่า มันมีประโยชน์กับคนที่เก็บสะสมพระนะครับที่ไม่ได้เป็นแบบ ซื้อขายเป็นหลักนะครับเนาะถ้าซื้อขายเป็นหลัก คือไม่ว่ากันนะครับแต่คุณไม่ต้องมาบูลลี่พระพวกนี้นะครับเนาะคุณอยากเล่นอะไรของคุณที่ มีราคาซื้อขายมันก็จบไปนะเพื่อนๆนะครับเนาะมันไม่ต้องมาแต่ไม่ต้องมาแบบเคลียร์ พระที่เราไม่เล่นออกว่าเป็นเก๊นะเพื่อนๆนะเคลียร์ออกได้แต่ไม่สมควรไปว่าพระพวกนั้นนะนะครับ เพราะคนที่เขาสะสมแล้วแบบ เขาเน้นพุทธคุณจริงๆอะนะครับมันมีมันมีนะครับ ที่เขาไม่ได้แบบราคาเล่นหานะไม่มีนะครับเนาะ เขาชอบเก็บเขาชอบดูพุทธศิลป์เขาชอบใช้พุทธคุณนะครับใช้แล้วชีวิตเขาดีขึ้นนะมันมีนะนะครับ คนไทยเรื่องประเทศไทยแล้วนะครับตั้งเจ็ดสิบล้านคนนะเพื่อนๆครับ พระดังๆดีๆมันมีมันมีไม่เยอะหรอกเพื่อนๆนะครับก็อย่างน้อยก็ให้เขาได้ใช้พระพวกนี้นะ พระพวกนี้ที่ครับถึงจะไม่แบบมีราคาเล่นหาแต่มันก็แท้นะครับมันใช้พุทธคุณได้นะครับผมนะ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมยังไงก็นะครับช่วยกดติดตามช่องนะครับกดไลค์คลิปให้ผมกันด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ